สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนใช้โปรแกรม นี้กันนะคะ โปรแกรมไหนอะ Videopad เป็นโปรแกรมที่ใช้ตัดวิดีโอนะมันอยู่ในคอมอยู่แล้ว ปกติจะใช้ KineMaster นะคะ ที่อยู่ในโทรศัพท์ แล้วมันก็แบบ เล็กไง โทรศัพท์มันเล็ก แล้วก็เลยอยากเปลี่ยนใช้อยู่ในคอมบ้าง บางทีโหลดวิดีโอมาเยอะๆอะใส่โทรศัพท์อะ มันเต็มแล้วมันเวลามันค้นหาเวลาที่ เราจะตัดต่อวิดีโออะกว่าจะค้นได้แต่ละรูปกว่ามันจะมามันอืดมันช้ามากเลยนะมัน แบบขี้เกียจรอเราก็เลยลองใช้คอมดู เขาบอกว่าโปรแกรม VideoPad เนี่ยมันเบามากมันไม่หนักแล้วมันก็แบบ ไม่ติดลายน้ำด้วยนะเราก็เลยจะลองใช้ดูเพราะว่ารูปเยอะๆอะส่วนใหญ่แล้วก็เก็บในฮาร์ดดิสก์เนาะ มันก็เวลาหยิบมาใส่ วิดีโอ ในคอมมันน่าจะง่ายกว่านะ น่าจะเร็วกว่านะก็เลยลอง เล่นดูนะ จึงก็ไปเอาคลิปมานะ สร้าง เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ไปเอาวิดีโอแล้วก็เข้าวิดีโอไฟล์ เนี่ยตรงวิดีโอไฟล์อันนี้จนเอาเข้ามาแล้วเขาให้เอา ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องอะไรเงี้ยลากมันตึ๊ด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 ลากมันมาเลยนะ แล้วก็มาวางไว้เนี่ย วางไว้เนี่ย เนี่ย แต่จนเอามาวางไว้แล้วนะมันก็จะซ้ำอีกอันหนึ่ง ก็ลบ ออก เพราะมันมีสองอันแล้ว ถ้าเป็นรูปแล้วก็ลากรูปใส่ในโฟลเดอร์นี้ เป็นเสียงก็ลากเสียงใส่โฟลเดอร์นี้ นะ เรา ลากวิดีโอของเรามา ใส่ sequence จากนั้น คือ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็น unlink sound clip from video clip คือไม่ต้องลิงก์กันอะคือตอนแรก คือจุนหาไอตัวนี้ไม่เจอแต่พอเจอแล้วก็โอเคกด พอกดแล้วมัน เรา split วิดีโอเนาะ คือเราจะลบเสียงบางท่อนอะ เดี๋ยวเอาตัวแดงมาก่อน เราไม่ชอบเสียงท่อนเนี้ย แล้วก็ split มัน split มันปั๊บ แล้วก็ลบได้เลยกด delete delete ripple delete คลื่น delete อะไรก็ได้ก็ตัดเสียงได้เลย แต่ตอนที่จุนยังไม่เจออีตัวรูปโซ่เมื่อกี้นะคะ คือจุนอะ ตัดใหม่ก่อน จุนอะกดแล้วก็แบบ กด delete เฉยๆอะกด delete มันก็หายไปนะ ก็ลองดูใช้วิธีนี้นะคะ คือวันนี้ก็จะมาสาธิตแค่นี้แหละ วิธีตัดเสียง ออกจากคลิปวิดีโอ เพราะว่า วันนี้เราค้นหาเองเนี่ย มันนานมาก ก็เลยอยากทำคลิป ที่รวบรัดตัดตอนแบบ เร็วๆ กดคลิกเข้ามาดูคลิปเราเงี้ยก็รู้เลยว่าทำยังไงอย่างเงี้ยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ